ผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับวันนี้ผมพาผู้ชมมาที่ พิพิธภัณฑ์ทหารนะครับมณฑลทหารบกที่37หรือว่า เขาเรียกง่ายๆคือบ้านพักของจอมพลป.พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ท่านเคยมา แวะพัก ที่นี่นะเป็นบ้านพักของท่านนะครับซึ่งอยู่บริเวณ ชุมชน ดอยทองนะ อยู่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่นี่นั้นเขาอนุรักษ์ไว้ครับแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเดินชมกันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับที่นี่ก็คือบ้านพักของจอมพลป.พิบูลสงคราม ในปี 2485 นะครับ ครับคุณผู้ชมครับที่นี่ก็จะเห็นภาพของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งท่านได้เดินทางมาที่นี่นะ และนี่เป็นชุดทหาร ในอดีต ในยุค 2485 นะครับ ซึ่ง ในห้องนี้ก็จะมีเป็นห้อง ประวัติศาสตร์นะครับคุณผู้ชม ห้องประวัติศาสตร์ที่ว่านี่ก็คือ ภายในก็ จะมีการตกแต่ง ภายในซึ่งอนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมทุกอย่างเป็น
พิพิธภัณฑ์สถานบ้านจอมพลป.
พิ
มีเนื้อที่บ้านราว5
พิธภัณฑ์
ไร่ เป็นอาคารสองชั้นทรงสลิป
ข้างในนี่นะฮะก็
สร้างขึ้นเมื่อปี
จะมี
พ.ศ. 2486
ห้องที่อบอุ่นนะฮะเพราะว่ามี
เพื่อใช้เป็นที่พักราษฎรของจอมพลป.พิบูลสงคราม
ท่านนั้นเคยมา
ขณะเดินทางมาตรวจราชการ
นั่งแล้วก็มาตรวจ
ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อต้นปีพ.ศ.
ราชการที่นี่นะก็ จะมานั่งที่นี่เพราะว่าอากาศเชียงรายอากาศค่อนข้างหนาวก็จะมีเตา
2485 ที่รัฐบาลจึงสั่งการให้กองทัพพายัพ
ผิงแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
เลื่อนพลเข้ายึดรัฐเชียงตุง
นี่ก็
ของกองทัพพายัพขึ้น
จะเป็นอีกห้องหนึ่งครับก็
ปัจจุบัน
เป็นห้องสมุดนะ
อยู่ภายใต้การดูแลของจังหวัด
สำหรับ ท่าน
เชียงราย
จะมานั่งพักผ่อนนะครับ นี่คือ พลตรีอิทธิพลสิริมงคลนะครับท่านเป็นอดีตนะครับ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงรายเป็นผู้ที่ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ทหารที่นี่นะครับ มาเลย ครับที่เดินทางมาถึงชั้นที่2นะของบ้านพักจอมพล ป.พิบูลสงคราม ตรงนี้เราก็จะเห็น คนไทยในอดีต เขาเรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งหนึ่ง ที่เป็น พระอัจฉริยภาพนะของพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับบรมนาถบพิตรนะซึ่ง เป็นภาพที่ ฉายลักษณ์ที่หายากครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับข้างในนี้ก็เป็นห้องนอนของ ท่านจอมพลปนะฮะ
จากนั้น
ก็จะเป็น
ได้สอบเข้าโรงเรียนเสนาธิการได้เป็นที่หนึ่ง
ห้องที่ เรียบง่ายครับคุณผู้ชม
และเดินทางไปศึกษาต่อที่
ก็เป็นห้องเรียบง่ายแล้วก็โต๊ะทำงานของท่าน
ประเทศฝรั่งเศส
ก็อยู่ในห้องนอนนะ
ทรงสำเร็จการศึกษา
ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ
และกลับมารับราชการ
แล้วก็เครื่องนี้เป็น
กระทั่งได้ยศ
เครื่อง
มีบรรดาศักดิ์และพระราชทาน
พิมพ์ดีดนะครับในอดีตที่เราหาชมได้ยากนะครับ ซึ่งบ้านจอมพลปนี่ก็อนุรักษ์ไว้นะครับ
จอมพลป. จอมพลอากาศแต่พิบูลสงครามหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าจอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเวลาดำรง
ตรงนี้เป็นเนคไทนะ
รวมกันมาก
สมัยเก่านะครับ
ไทย
เนคไทที่
คือ 14 ปี 11 เดือน 18 วัน
ท่านจอมพลป. พิบูลสงครามนั้น
รวม 8 สมัย
ท่านใส่เป็นเนคไทตราไก่นะฮะคุณผู้ชม
มีนโยบายที่สำคัญคือ
ตรงนี้เป็น ภาพของจอมพลป.
เป็นผู้เปลี่ยนชื่อประเทศสยาม
นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนั้นท่านมาพักที่นี่เพราะว่าในอดีตนั้น มีการต่อสู้นะฮะสงครามมหาเอเชียบุรพาเรียกว่ากองทัพภาคพายัพนะฮะในการ ไปเมืองเชียงตุงนะฮะเมืองเชียงตุงปัจจุบันก็คือ เป็น เมืองเมืองหนึ่งครับของ ชาวรัฐฉาน ประเทศเมียนมานั่นเองนะครับ ห้องนี้คือเป็นห้องบัญชาการนะฮะของ ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนั้นมีคติพจน์ครับว่าถ้าแม้ปราชัยแก่ภัยดี ก็ให้ได้แค่ปฐพี ไม่มีคน อันนี้เป็นวลีที่ปลุกใจกองทัพนะสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพานะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพสมรภูมิเชียงตุงนะที่จอมพลป.พิบูลสงครามนั้นท่าน เป็น ผู้ที่ เป็นผู้นำสูงสุดในขณะนั้นนะ ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็น
ในขณะมีพระชนม์ได้ 20 พรรษา
เบี้ยเก่านะฮะแล้วก็เหรียญตรา ที่ใช้ ในอดีตนะครับของสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
เมื่อทรงรวบรวมหัวเมืองฝ่ายเหนือได้แล้ว
ที่บ้านพัก
มิอาจ
จอมพลป.พิบูลสงครามนั้นก็
ได้ประกาศแผ่นดินเชียงใหม่
ที่นี่นั้นพิพิธภัณฑ์ทหารนี่ก็จะมี
ตราบจนเสด็จสวรรคต เมื่อปีพุทธศักราช 1860
อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับแล้วก็ จะเห็น
สู่เมืองเชียงราย
อิฐมอญเก่าๆในสมัยที่พ่อขุนเมงรายมหาราชนั้นมาก่อตั้งเมืองเชียงรายครับคุณผู้ชม
หรือพิพิธภัณฑ์ชัยสงคราม หรือขุนตาน
ครับอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้อง กองทัพทหารนะฮะในเมืองเชียงรายนะครับห้องกองทหารเมืองเชียงราย ที่นี่นะก็จะอนุรักษ์เรื่องราว ของชมที่หายากครับ ให้ได้เห็นที่นี่